ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันดีเคยสอบวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทย เป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นวันที่ สาม ของตัวเกมเปิดแล้วนะครับอย่างที่ผมคาดการไว้เนาะตัวเกมจะมีกิจกรรมมานะจะเป็นตัวด้านล่างซ้ายตามนี้เลยตามรอยสมบัตินะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมเหมือนกับเซิร์ฟจีนนะเพราะว่าตอนผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยไม่ใช่กิจกรรมนี้จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม วันก็คือเข้ามาวันที่ สาม ใช่ไหมอ่าสี่ ห้า มันก็จะออกนะอ่าเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ได้ถึงวันที่ ห้า ของเกมเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมของ หก ปีกน่าจะเข้ามาวันที่ เจ็ด หรือไม่ก็วันที่ แปด ของเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับและต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมมันดีมาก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 จริงๆเลยนั่นเองนะครับเนาะก็วันที่สามเนี่ยเขาจะปลดล็อกระบบตรงนี้ด้วยก็คือไปที่อัญเชิญ แล้วก็จะมีอัญเชิญวิญญาณยุทธนะครับตัวนี้แหละนะครับต้องบอกก่อนว่า อย่าเผลอไปกดเล่นนะครับ เพราะว่าเปลืองมากๆ การันตีที่ แปดสิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกวิญญาณยุทธได้ สอง อันเลยตามที่เราต้องการ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปบอกอีกทีนึงแล้วกันว่า ตัวกาชาวิญญาณยุทธเนี่ย มัน มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆหลงแบบเปิดไปเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแบบว่าเจ๊งบงได้เลยสำหรับ ไอ ดี ของสายฟรีอะไรประมาณนี้อาจจะพังไปเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวของกิจกรรมตามรอยสมบัติครับ ซึ่งกิจกรรมตามรอยสมบัติเนี่ย เล่นค่อนข้างง่ายมากๆ ก็คือมันจะมีชั้นอยู่สังเกตไหม อ่าจะมีชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นห้าทุกๆการผ่านชั้นของเราอ่ะมันจะได้ของรางวัลอ่าแล้วก็การเล่นเนี่ยง่ายๆครับสังเกตมันจะมีหอกตามนี้ใช่ไหมประมาณสิบสองชิ้นถ้าเรากดไปเจอหีบสมบัติตรงไหนก็ตามแล้วเราได้ปุ๊บของทั้งหมดจะเปิดแล้วเราจะได้ของแล้วเราจะไปชั้นต่อไปได้ ถ้าสมมุติเรากดแล้วไม่เจอหีบเลยจนไปเจออันสุดท้ายก็คือจะได้ของหมด อยู่ดีแต่ว่าอย่างที่บอกมันเกลือไงอ่าประมาณนี้แล้วก็การหาไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันได้จากการทำ quest ตรงนี้เห็นไหมอ่าได้สามชิ้นเห็นไหมแล้วก็ได้สองชิ้นห้าชิ้นสองชิ้นห้าชิ้นอย่างเงี้ยมันจะมีถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแบบรายวันแล้วก็รายแบบรายครั้งอ่ะอ่าประมาณนี้คือเราก็สามารถมาทำได้แล้วก็สามารถได้ฟรีจากตรงนี้ด้วย แล้วก็ซื้อโดยใช้เพชรได้ อ่าซื้อโดยใช้เพชรเนี่ย หกพัน เพชรได้สามร้อยชิ้น อันนี้ ซื้อได้ทั้งหมด อ่านี่ซื้อได้ สองพัน เพชรได้ สองพัน แต้มใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นลดราคา อันนี้คือเป็นเติมเงินละ เป็นเติมเงินทั้งหมดนะครับ นี่เติมเงิน อ่าประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีตัวนี้ด้วยเอามาให้เราแลก ค่อนข้างคุ้มเป็นแบบเดียวกันกับเซิร์ฟเวอร์จีนเลยครับคือ เอ่อต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยจะมีของที่ลดราคาจะมีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อ่าสังเกตมันจะมีของลดราคาแต่สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสเลยเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่อย่างคือตัวนี้ครับ สี่พัน แต้มจะได้กล่องเลือกวิญญาณยุทธ ถึงบอกไงว่าบางทีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดกาชาวิญญาณยุทธเลยมันมีให้แลกและเลือกเลย เออนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคุ้มตัวเนี้ย ก็คุ้มเหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเนี่ยได้หนึ่งชิ้นเราต้องการสี่ชิ้นเพื่อให้ครบเซตใช่ไหมอ่ะเราก็เสียไปอยู่ที่ประมาณ หกพัน แต้ม ถ้าจะเอาแปดชิ้นเลยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน แต้ม อ่าแต่ผมมองว่ากระดูก หนึ่งหมื่น ปีตัวเนี้ยเอาตรงๆนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้เว้ย อ่าเดี๋ยวมันก็ได้เพราะว่ามันมีให้ฟาร์มอยู่ด่านใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีให้ฟาร์มในด่านถ้าความคุ้มค่าเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะคุ้มค่ากว่าแถมยังเป็นลดราคาด้วยนะ อ่าแล้วก็อันนี้ เป็นเลือกตัวละครที่เราต้องการเลย อันนี้น่าสนใจเราไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาครับเราเลือกได้เลยสิบหกชิ้นนะอันนี้สิบเอ็ดชิ้นสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยสามารถทำไอเทมหนึ่งอันให้ขึ้น ห้าดาวได้เลย แต่ผมแนะนำว่าใช้สามอันพอเพราะว่าจะสามารถขึ้นสามดาวได้ก็คือสมมุติเราได้เอ้ยอ่าสมมุติเรามีไอเทมหนึ่งชิ้นใช่ไหมอ่ามันต้องขึ้นสองดาวเนี่ยต้องใช้อีกหนึ่งชิ้นเป็นสองชิ้น แต่ขึ้นสามดาวต้องใช้อีกสองชิ้นเป็นสี่ชิ้นถ้าเราจะขึ้นสามดาวเพื่อปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษต้องใช้สี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็น่าแลกเก็บไว้ อ่าน่าแลกเก็บไว้ อันนี้ก็น่าสนใจเห็นปะวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปี นะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยอันไหนมันไม่สามารถฟาร์มหาได้ในเกมก็ น่าจะเป็นตัวนี้ อ่าเพราะว่าไอ้ตัวละครแบบเลือกได้บางทีมันยังมีกิจกรรมแจกหรือว่าไอ้ลงตัวของอ่าพวกเส้นทางต้นหลัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีให้แจกอยู่ไงอ่าแต่ว่าไอเนี้ยค่อนข้างหายากได้จากกิจกรรมเปิดกาชาครบพันครั้งเปิดกาชาวิญญาณยุทธครบแปดร้อยครั้งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ ที่บอกก็น่าสนใจอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะมาเลือกสรรเลยนะอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้อันสุดท้ายคือจะเป็นกิจกรรมนะครับแข่งอันดับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้วงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีสองชิ้น เพชร สามพัน แต่ว่าที่มันดีเนี่ยคือตัวนี้ครับคำสั่งสังฆราชซึ่งมันจะเอาไว้แลกกระดูกวิญญาณส่วนนอกระดับพิเศษอ่าของตัวละครที่เอาไว้ใช้กับพวกหกปีกปอไซซีประมาณนี้ อ่ามันจะเอาไว้ใช้ตรงนี้ อ่าเวลานี่นี่ครับนี่อีกประมาณแปดวันถึงจะปลดล็อกเนี่ยถ้าใครได้เซตโจมตีมาก็คือตึงเลยได้เซตป้องกันก็ตึงเหมือนกันเราเลือกได้นะครับ ประมาณนี้อันเนี้ยหน้าแรกสุดแล้วแล้วมันแลกได้แค่อันเดียวด้วยนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าน่าสนใจไหมในการใช้เพชรเนี่ย หกพัน เพชรเนี่ย ว่าก็ โอเคอยู่นะเอาตรงๆมันคุ้มกว่าการเอาไปเปิดกาชาเปิดกาชาเนี่ยสิบครั้ง หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหม อ่ะมันเปิดได้กะอ่าเปิด หกพัน เพชรเปิดกาชาได้ประมาณสี่สิบครั้งแต่อันเนี้ย ทุกครั้งที่เราเล่นด่านต่อไปอ่ะมันได้ของดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นดีขึ้นอ่ะสมมติผมกดตรงนี้อ่ะนี่เจอเลย นี่ จบ เนี่ยได้แต้มด้วยสิบแต้มได้เพชรสามสิบห้าได้ที่อัพวงแหวนอย่างเงี้ยคือมันมันถือว่าคุ้มมากนะแล้วก็ถ้าเราผ่านด่านห้าเราจะได้ เอ่อ กดออโต้ฟรี อ่าโอเคอันนี้หมดแล้วสำหรับผมนะเห็นปะมัน มันคุ้มอยู่นะผมว่าอันเนี้ย สองพัน เพชรเท่ากับ สองพัน แต้ม สองพัน เพชรนะเท่ากับ สองพัน แต้มแล้ว สองพัน แต้มอ่ะ เราแลกอันนี้ได้หนึ่งตัวเลย แต่ผมคิดว่าเอามาแลกตัวนี้ครับวิญญาณยุทธเอาให้ครบห้าตัวหกตัวที่เราต้องเล่น จบเลยมันจะเป็น skill พิเศษเอฟเฟกต์อีกอันนึงอ่ะเออโอเคแล้วก็ อันนี้อ่ะวันที่สามใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูพวกกิจกรรมที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่นะ กิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่พร้อมกับไอตัว กาชาวิญญาณยุทธตรงนี้เนาะ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโบนัสปะ อาจจะมีตัวนี้เปิดกาชาครบแปดร้อยครั้งของกาชาวิญญาณยุทธแต่ว่าอย่าพลาดนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันระยะเวลาสิบวัน หกปีกจะเข้ามาอีกประมาณสี่วันห้าวันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นรอไปเปิดหกปีกทีเดียวเพราะว่าการเปิดแปดร้อยครั้งเนี่ยเท่ากับการันตีสิบครั้งถูกปะ หกปีกมันใช้ประมาณสิบเอ็ดชิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ทำครบอยู่ดีอ่าประมาณนี้ อ่าอันนี้สิบแปดเพชรโคตรน่าซื้อเลยครับใบกาชาสิบใบวันที่สอง ห้าใบวันที่สาม ห้าใบเห็นปะอันนี้คุ้มมากคุ้มมากต้องซื้อ อืม อ่าแล้วก็ผมลืมบอกนะผมเติมมาอีกประมาณ สามพัน บาทนะเอามารอเล่นกิจกรรมนี้แหละนะครับคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะแบบเติมแล้วก็ เอาให้มันของให้มันแบบว่าได้ระดับหนึ่งหรือเปล่า เติมเงิน เติมเงินอันใหม่ อันนี้ พวกหมื่นปีนี่ผมว่าข้ามไปเลยก็ได้ อ่ะอันนี้น่าสนนะครับแปะเก้าสิบแปดเพชร จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทมั้ง ได้ อ่าตัวของวิญญาณยุทธแบบเลือกเองหนึ่งอัน เออ มันก็ประหยัดพวกทรัพยากรเราได้อันนี้ก็คุ้มอยู่นะได้ใบกาชาได้ตัวนี้ด้วย อ่าแล้วก็ได้กระดูกวิญญาณหมื่นปีแต่ผมคิดว่ามันมันแพงไปผมเล่นเรื่อยๆนะผมกะว่าจะเติมแล้วเอามารอหกปีกด้วยอ่ะถ้าจะซื้อซื้ออันนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันคุ้มอยู่เหมือนกัน อ่าคือค่อนข้างโอเคอยู่ อ่าอันนี้ก็ต้องซื้อทุกวันนะซื้อทุกวันเก็บไว้ อ่าอันนี้ก็ต้องซื้อทุกวันนะครับ อันนี้ เอ่อในช่วงกิจกรรมรับค่า แกนจิตอ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็น ระยะเวลากิจกรรมคือสามวันอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะ ระยะเวลาสามวันคือเราต้องใช้เพชรอะถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพชรก็คือตัวนี้ ถ้าจะตีเป็นเงินน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะอ่ะเราจะได้ของฟรีประมาณนี้เลย นี่หลักๆได้ตัวฟรีด้วยแบบเลือกเอง อ่าถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะอันนี้รับของฟรีวันที่สาม แบบว่าถ้าใครเติมนะถ้าใครเติมแล้วมากดแพ็คนู่นนี่นั่นนะครับรับของฟรีวันที่สาม อันนี้เป็นเติมเงินสะสมนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย ใช้เพชรใช่ไหมของผมเติมไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วตอนนี้ถ้าผมเติมอีกประมาณแค่นิดเดียวนะอีกนิดเดียวผมจะได้วิญญาณยุทธแบบเลือกเอง อ่าเดี๋ยวผมต้องเติมทุกวันเพราะว่าระยะเวลามันเหลืออีกสามวันใช่ไหมเออ เดี๋ยวหาเวลามาผมว่า อันเนี้ย สองอันเนี้ยเริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้ว เอออาจจะเติมแค่เอาอันนี้พอเอาอันนี้พอหนึ่งอัน อ่าอันนี้บัตรรายเดือนคุ้มครับ อันนี้ขอพร อุ้ย โชคดีจัดเลยครับ what แบบเลือกเองด้วยอันนี้คือถ้าเติมเท่าไหร่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับของต่อวันนะก็จะมากดรับพรฟรี อันนี้รับของฟรีไปก่อน ของรายสัปดาห์มีอะไรเพิ่มนี่ แต่ว่าค่อนข้างแพงไม่คุ้มครับมันไม่ได้ลดราคาเลยเห็นไหมราคาปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอะ ถ้าไม่ใช่สุลต่านก็ไม่ต้องซื้อนะมันค่อนข้างแพงอยู่นะ อันนี้ก็ น่าสนใจแต่ว่าถือว่าแพงอยู่นะ สองหมื่นห้าพัน ปี ของรายสัปดาห์ครับอันนี้ทรัพยากรรายวัน อ่ะอันนี้ผมเติมขึ้นมาจากระดับบาลอนเนาะเป็นเดยุกน้อยนะครับก็สามารถรับของตรงนี้ได้แล้วก็ใช้เพชรซื้อตัวนี้ต่อได้แต่ว่า อย่างที่บอกคือเพชรเก้าสิบแปดเพชรอะได้ตัวละครเสี่ยวอู่หนึ่งตัวผมคิดว่าเอาไปเล่นกิจกรรมไอตัวนั้นดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเสียเก้าสิบแปดเพชรใช่ไหมเราซื้อตัวนี้ เราได้ตัวนี้ สองพัน แต้มได้ใบกาชาได้ตัวนี้มาเล่นอีก เออแล้วคือ สองพัน แต้มเนี่ยเรามาแลกตัวนี้ได้ด้วย เออหรือไม่ก็เก็บแลกตัววิญญาณยุทธก็ได้ เออหลักๆตอนนี้กิจกรรมน่าจะมีประมาณนี้ครับส่วนตัวคิดว่าค่อนข้าง คุ้มอยู่ในระดับหนึ่งเลยคือคุ้มมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าวันที่สามเนี่ย ผมเติมไปแล้วอีกประมาณ สามพัน บาทเนี่ยผมซื้ออะไรบ้างผมเล่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตัวละครเราจะพัฒนาไปยังไงบ้างนั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันตัวละครผมมีประมาณนี้ใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันจะมีพวกกิจกรรมที่เราต้องเปิดกาชาครบ อ่า หนึ่งพัน ครั้งปะ ผมเปิดไปแล้วประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ ใช่ไหม ไอ ดี คุณยาโบเนี่ยเขาไอตัวรีวิวเด้งขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ได้ใบกาชาห้าสิบห้าใบแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นแล้วก็ถ้ามันเด้งขึ้นมาอีกเผื่อผมได้ใบกาชาห้าสิบห้าใบเหมือนกันไงเออกะว่าเดี๋ยวจะเอามาดองไว้เปิดเพราะว่ากิจกรรมมันถ้าใกล้หมดเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีเดียวก็ได้อ่าประมาณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามัน กิจกรรมมันมีเพิ่มมาไหม อ่ะน่าจะมีประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูอีกทีแล้วกันว่าในการเล่นสดของผมเนี่ยผมจะซื้ออะไรบ้างผมคิดว่าอันเนี้ยน่าโดนสำหรับผมนะแล้วก็อันนี้น่าโดนเห็นไหมมันรวมกันเป็น แปดพัน เพชรพอดีเนาะ หกพัน บวก สองพัน ใช่ไหมอ่ะถ้าใครไม่ได้ดองเพชรไว้เนี่ยเสียดายแย่เลยเออเพราะว่าของมันค่อนข้างดีเหมือนกันเอามาแลกตัวนี้ได้เอามาแลกตัวนี้ได้ ไอ ดี แล้วก็เติบโตพอสมควรเลยนั่นเองนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ